สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกำจอง Channel เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับ เอ็ม ซี บี หนึ่งหกแปด ครับผมมา เนาะครับเนาะมาอยู่กับเกม วิถีแห่งกิเลนวะสันมามาอยู่กับค่าย PG เฮาครับผมมา ขอร้องของเนี่ย ชอบอะไรที่มันฮ้อนแฮงครับผมมา ฮ้อนแฮงแฮงนี่แหละมา จักหน่อยเนี่ยมาทุน สองพันห้าร้อยครับผม จัด bet เท่าใดดี จัดไป bet สามสิบไปเลยครับผม อย่าไปหยองอย่าไปหยองอย่าไปยานเออมาเลี้ยวเก้าบัตรไหลบ่ไหลบ่โอ้ยบ่ไหลวะ ไป auto สามสิบเทียกันไปเลยครับผม จัดไป เออไปแบบชิวๆนิ่มๆใจเย็นๆสไตล์กองจอง Channel เนาะครับเนาะมาเลี้ยวเคมาเลี้ยวสิบสองบาทดอกนี้ มันไหลบ่อืมบ่ไหลวะ โอ้เว้าไปอีกแล้วเว้าอีกแล้ว มาเนี่ยโอ้เว้าอีกแล้วเว้าอีกแล้วอีหยังวะ โอ้เว้าดุแท้ คือเว้าดุแท้ ปาดติโท โอ้โหย อีหยังครับเนี่ยมันเกิดอีหยังขึ้นครับเนี่ย เอ้ยนอเอ้ยนอ โอ้ยนอ แบบใดครับเนี่ยเออมาเร็วสิบแปดบาทไหลบ่เอออีมาดอกนี้ อีกสิบแปดบาท จังหวะนี้อืมไหวมาบ่ได้ใส่อีกแล้วไหวเบิดอายุอีกแล้ว ได้ไปสามสิบหกบาทมาซื้อเลยเลยครับ ซื้อเลยเลยครับอืมอืม ขอย้ำจักหน่อยครับผมว่าบ่ถือเมื่อกี้อืมเดี๋ยวเสียฟอร์มเดี๋ยวเสียฟอร์มมาเอาไอ้ครบทุกช่องกันไปเลยเออสวยงามครับผม มาบาทเทียนนี่ล่ะมาเด้อมาเด้อมาเบิ่งเด้อมา อืมอืมหมุนแปดเทียคูณหาครับผมมันสิพอได้เกิดบ่น้อนี่ โอ้ยคือหมุนคือคือหมุนหน่อยเทียแท้ครับหน่อยเทียแท้ครับโอ้ย อีหยังครับ งงกับตัวเองเออมาเร็วมาเร็วมาเร็วแปดบาท มาเร็วมาเร็วเอ้ยนอไปต่อ จังหวะนี้เออมาเร็วมาเร็วมาเร็วสามสิบหกบาท มาเร็วมาเร็วเออสิบมาเร็วมาเร็วเคเค เคเคมาบ่เคเค โอเคบ่มาบวกรอบหมุนอีกหนึ่งเทียได้ไปสี่สิบเจ็ดบาทไป บังนี่ล่ะ เออหกสิบสี่บาทไหลบ่ ไหลบ่ละเคบ่มาวะ ป๊าด ไปต่อครับผม โอ้ยเว้าไป โอ้ยเว้าไป เคโอ้ยเว้าอีกแล้ว มันสิได้อีหยังบ่นี่เออ มันสิได้อีหยังบ่นี่ ป๊าด เออ เข้าโบนัส เบ็ดสามสิบ แตกร้อยสิบเก้าบาทว่าซั่น ปะโถ เออมาแล้วจีมาแล้วเอาแบบนี้ก็ได้เออมา มาบักพักบักพักอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวตัวเดียวขอนี่เอ้ยไหวแตกดอกนี่เออ สวยงามตัวเดียวครับผมขอตัวเดียวเท่านั้นตัวเดียวเท่านั้นตัวเดียวโอ้ตัวเดียวก็บ่มาวะมา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้รุ่นโตอยู่มา ไว้ก็มาเอาบัดทีนี้ไว้เกิดสองตัวเรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อยแล้วครับผม เขาโบนัสแล้วเรียบร้อยแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอามามาเบิ่งรอบนี้สิเป็นตาเกลือบ่ เออมา หมุนเก้ารอบคูณสองมาเบิงมาเบิง มามือนี่แหละสิได้รู้กันเลยครับผม เนาะ มา วัดใจกันสักหน่อยครับผม มาซื้อบ่แตกแม่นบ่ซื้อบ่แตกแม่นบ่บักถุงเงินบักถุงเงินต้องมาแล้วจังหวะนี้บักถุงเงินอุ้ยสิบมาก่อน บักถุงเงินบักถุงเงิน ไว้มาแล้วเรียบร้อยเออสองร้อยแปดสิบ เป็นได เป็นจังใดมันเป็นจังใดเรารางวัลก้อนโตไปหนึ่งเที่ยโอ้โหสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมไปไปต่อ จังหวะนี้เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ ยี่สิบสองบาท บวกรอบหมุนอีกหนึ่งทีไว้เกิดไว้เกิดดอกนี้ไว้เกิด เออไว้เกิดไว้เกิด เป็นจังใดมันเป็นจังใดเออไว้เกิดอีกแล้วเป็นไดแล้วบวกรอบหมุนอีกหนึ่งเทีย ตัวเดิมแล้วนะครับ โอ้บ่ธรรมดาอีหลีครับผมเออบวกไปสองร้อยห้าสิบสามบาทครับผม ไป ไปต่ออีกจักหน่อย อีกจักหน่อยอืมมา เป็นจังใดคิ้วดอกนี้เออร้อยสองบาท มา ไหลอีกเนี่ย ยี่สิบบ่แตกว่ะ โอ้ไป ต่อครับผม อืมเว้าเร็ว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  เออมาเร็วเคดอกนี้เออสองร้อย ยี่สิบแปด อีบนไหลว่ารางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีครับผม มา ไปต่อกันเลยครับ มา สิเกิดหรือบ่เกิด สิเกิดบ่ สิให้ขุดหลุมฝังบ่อื้อ เนาะ ขู่มันไว้ก่อนครับผม เพื่อมันยาน เพื่อมันยาน ไป ไปต่อครับ สองเทียสุดท้าย จีมา เออ สิบแปดบาทเบาเกิน โอ้ยเนาะ ไป จังหวะนี้ จังหวะนี้ โอ้โหย ไป โอ้โห ว้าวอีกแล้ว เบิดครับผม เบิดแล้ว อนาคตที่สดใส อื้อ มา ไป สิมาหรือสิไปวะนี่ เอ้า ก็สิเอาซ้ำนี่สั่นตัวครับ เอ้า ก็ อย่าลืมครับผม เอ็ม ซี บี หนึ่งหกแปด เนาะครับเนาะ เอ้า ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่อง กองจอง Channel นำเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนละครับผม มา มื้อนี้ก็สวัสดีครับ